คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุดหรือว่าฉลาดที่สุดนะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองมากที่สุดนั่นเองค่ะ ใครก็ตามนะที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะไม่ว่าจะในด้านไหนก็ตามนะคะจำเป็นมากที่คุณจะต้องฝึกตัวเองให้กลายเป็นคนที่มีวินัย หลายคนอาจจะบอกว่าอ๋อเคยฝึกแล้วค่ะ แต่ไม่สามารถทำต่อเนื่องได้เลยสักทีนะ ในคลิปนี้ครูน้ำจะมาให้ ห้า วิธีที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้คุณตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ การที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเนาะมันจะช่วยกำหนดทิศทางที่แน่นอนให้กับเรานะคะ แล้วก็ทำให้เรามีความมุ่งมั่นในการลงมือทำคนที่ไม่มีวินัยในตัวเอง ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนวงเล็บที่เป็นของตัวเราเองนะคะ ดังนั้นเนาะข้อแรกเลยให้เราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนที่เป็นของตัวเราที่เราต้องการจริง ๆ ข้อที่สองทำให้เป้าหมายนั้นจับต้องได้ง่าย ๆ ก่อนเลยนะคะ หลังจากที่เราคิดเป้าหมายในหัวแล้วใช่ไหมหลายคนเนี่ยแค่คิดแล้วก็ปล่อยไปนะคะเนี่ยก็ถือว่าไม่ชัดเจนแล้วนะ ดังนั้นเนาะถ้าคุณมีเป้าหมายของตัวเองเนี่ยง่ายๆเลย เอามาจดลงในสมุดก่อนเลยนะคะ แล้วก็ย่อยเป้าหมายที่ใหญ่ของคุณเนี่ยให้มันเล็กลงตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะหนึ่งในนิสัยของคนที่เขาสำเร็จเนี่ยมักจะเป็นนักอ่านใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ชอบอ่านหนังสือเลย ไม่อยากอ่านเลยอ่านทีไรง่วงทุกทีเนี่ยให้คุณเริ่มฝึกอ่านวันละหนึ่งหน้าก็พอเห็นไหมย่อยให้มันง่ายที่สุดตัวเราเองก็จะไม่รู้สึกหนักเกินไป เราก็อยากจะลงมือทำมันทุกวัน ข้อที่สามสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมจะช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณลงมือทำได้มากขึ้นนะคะ เช่น ถ้าคุณอยากจะฝึกให้ตัวเองเป็นนักอ่านเนี่ยก็เอาหนังสือมาวางไว้ในที่ที่คุณอยู่บ่อยมากที่สุด อาจจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ หรือจะมุมโซฟาที่เรานั่งเล่นเป็นประจำนะคะ หรือจะเป็นบนหัวเตียงก็ได้ ให้มันมองเห็นได้ง่ายที่สุดอะเวลาที่เรามองเห็นมันก็จะเพิ่มโอกาสในการเอามาอ่าน แต่ถ้าหากว่าคุณเอาหนังสือเล่มนั้นเนี่ยไปเก็บไว้ในตู้ที่มองไม่เห็นเลยเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่เราจะลืมไปเลยว่ามีหนังสืออยู่ในตู้ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะมีวินัยในด้านไหนก็ตามนะ การที่เราปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการลงมือทำได้ทุกวันเนี่ยช่วยคุณได้มากเลยล่ะค่ะ ข้อที่สี่ เปลี่ยนสิ่งที่ต้องทำเนี่ยให้มาอยู่ในรูปของแผนงานในแต่ละวันนะ เรียกง่ายๆก็ to do list นั่นแหละค่ะ ถ้าเราอยากจะเป็นนักอ่านใช่ไหม เรามีตารางในการทำงานของเราเนาะ ก็ให้ใส่การอ่านหนังสือเนี่ยลงไปในตารางของเราด้วย อาจจะอ่านเป็นก่อนนอนก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ รอให้ว่างก่อน เป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะ ที่ความว่างนั้นมันจะไม่มาสักทีนะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาสิ่งที่เราต้องการพัฒนาเนาะใส่ลงไปใน to do list ของเราเนี่ยมันจะเป็นการบริหารเวลาที่มีประสิทธิภาพนะคะทำให้เราได้ลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจ ไม่ว่าเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ยมันจะใหญ่แค่ไหนนะ ถ้าทำตามนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะบรรลุมันได้ค่ะ ข้อที่ห้า ให้รางวัลกับตัวเองเมื่อคุณทำสำเร็จ การให้รางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีแรงจูงใจในการลงมือทำมากขึ้น เช่น ถ้าคุณอ่านหนังสือได้วันละหน้าเนี่ยคุณก็อาจจะเขียน คะแนนหรือว่าดาวติดไว้ในปฏิทินของคุณก็ได้นะคะ เป็นการให้รางวัลตัวเองง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลย เมื่อคุณเริ่มเห็นดาวมากขึ้นในปฏิทินที่คุณบันทึกไว้เนี่ย คุณจะรู้สึกถึงพัฒนาการที่ดีของตัวคุณเองมากขึ้นนะคะ มันก็ทำให้เรารู้สึกภูมิใจในการมีวินัยของตัวเองเนาะ แล้วยิ่งถ้าเราทำซ้ำๆอ่านวันละหน้าซ้ำๆเนี่ย คุณก็จะค่อยๆ กลายเป็นนักอ่านตัวยงได้ค่ะ เทคนิคง่ายๆเหล่านี้จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่มีวินัยได้อย่างยั่งยืน ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ